สวัสดีครับมาพบกับในช่อง พี ที บี สามเหมือนเดิมนะครับน้องวันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox ในแบบ โอ บี ที่แบบห้ามกระโดดครับน้องๆก็มาดูนะครับว่าจะยากง่ายแค่ไหนนะครับก็ห้ามกระโดดเลยนะก็คือเดินอย่างเดียวก็ต้องใช้แบบหัวคิดนิดนึงครับน้องๆแล้วก็คือว่า อ่ามันไม่มีด่านด้วยนะ คำว่าไม่มีด่านคือเต้มันมีด่านแหละแต่มันไม่รู้จะจบเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าอย่างเต้ขึ้นไปอ่ะเต้ขึ้นไปร้อยชั้นแล้วอะร้อยชั้นเสร็จปุ๊บเราก็ผ่านแค่ระดับยากเฉยๆครับน่าจะ ขึ้นประมาณสามสิบ สามสิบชั้นมั้งประมาณสามสิบชั้นได้ประมาณนี้แหละแล้วก็คือห้ามห้ามไอ้นี่เลยนะห้ามแบบเราเห็นปะเขาล็อกกระโดดเลยปะไม่มีกระโดดใช่ไหมก็เดินอย่างเดียวแต่ว่ามันก็จะมีในช่วงที่แบบอ่ากระโดดได้ครับแต่ว่าคำว่ากระโดดได้นี่คือเขาจะมีไอ้แท่นเหมือนสปริงกระโดดให้นะไม่ใช่ของเราที่เราจะกระโดดเองนะครับก็ สนุกอยู่น้องๆแต่ก็แอบเครียดนะคือมันบางทีมันก็ยากนะยากเลยแหละเอา ไอ้ที่เดินอย่างเดียวเนี่ยเออแล้วคือแบบแต่ต้องยอมรับครับผู้พัฒนาเกมเขาก็สรรหานะคือแบบ เอ้ยเต้ว่าไปก็โอเคนะแต่ในส่วนตัวเต้นะ เอาจริงนะเต้รู้สึกว่าไม่ไม่ใช่คลายเครียดนะอันเนี้ย <laughs> เครียดเพราะว่ามันจะมีบางอันที่แบบโอ้โหน้องๆยากเว้ยยากจริงๆ เอ้ยเอา นี่เราก็รีบไปเนาะ คือยากเลยอะครับน้องๆจริงๆนะ ไปสิบเจ็ดแล้วนะ ก็เต้ก็วิ่งนะครับวิ่งคือมันก็เดี๋ยวดูนะน้องๆเอาดูที่เต้วิ่งไปเรื่อยๆแล้วกันเอาให้ให้ดูสักพักก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเต้จะข้ามให้ดูนะครับเอาที่แบบไปเริ่มยากเลยนะอันนี้ก็จะเป็นเบสิกอยู่นะครับยังไม่เท่าไหร่นะ ยังไม่ได้ยากประมาณนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเรื่อยๆนะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเนี่ยเหมือนเอาแล้วเห็นปะยี่สิบเอ็ดได้ผ่านระดับง่าย ง่ายดายอ่ะง่ายดายผ่านไปแล้วนะ เอาละเริ่มเริ่มแล้วแหละตอนเนี้ยเนี่ยเมื่อกี้เห็นไหมเริ่มมีคนร่วงแล้วนะเมื่อกี้ตั้งแต่เต้เล่นมาเต้ไปพลาดร่วงเมื่อกี้ก็คือรีบไปอันนึงแล้วครับเดี๋ยวต่อไปอ่ะเดี๋ยวดูนะ อันนี้จะเริ่มยากหรือยังยังไม่เท่าไหร่นะอันนี้ยังเป็นเบียดเบียดแบบตึกอยู่นะครับอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดู เอาละเริ่มแล้วเห็นไหม อันอันนี้ต้องคือแบบกระโดดกระโดดฟุบๆนะน้องๆกระโดดเบียดไปข้างนอกอ่ะอันนี้ก็ถือว่ายากนะดูดิ เออเริ่มเริ่มแล้วเห็นไหมเริ่มแล้วเอาเอาล่วงรู้ล่วงรู้ เริ่มเริ่มแบบ เอาแล้วแต่ด่านคือไม่ได้ไกลครับคือนิดนิดหน่อยหน่อยๆประมาณนี้ อ่ามีสาวด้วย ชวบ ไปกับสาวแล้วครับ อืม อันนี้ยัง ยังพอได้ง่ายอยู่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า จะลงไปให้ไปดูเริ่มที่แบบยากเลยดีกว่า อันนี้ยังแบบ อ่า เบบี้อยู่ครับ ไหนไหนไหนเอาละ เอาละ เริ่มแบบต้อง ต้องจะล่วงเห็นปะ แต่คือเอาจริงๆแล้วมันต้องไม่กลัวน้องอันเนี้ย คือมันกล้าวิ่งก็คือวิ่งไปเลยครับ อันนี้ก็จะแอบเริ่มยากนิดนึงแล้ว เพราะมันเริ่มสไลเดอร์เห็นไหม เป็นสไลเดอร์ สไลเดอร์ สไลเดอร์ <laughs> เห็นไหม โอ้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  โอ้โอ้โอ้ อันนี้ stage สิบสามนะ เอ้ย ไม่ใช่ stage สามสิบสาม ที่ก็ตกเลขแล้วครับน้องๆ อันเนี้ยเอาแล้ว เอาฟุบอีกแล้วเห็นปะ ฟุบฟุบ ยัง โอ้โห มัน คือมันต้อง balance กับ ทุกที่เราต้องกระโดดไปเองนะ แล้วเอา เอารอดเว้ย เต้รอดเว้ย แม่ อันนี้ยังง่ายๆอยู่ครับ stage สามห้า เนี่ยมีปิดกำแพงด้วยนะ เดี๋ยวเต้ไปพาไปดูหลักๆดีกว่า อ่ะ ก็มา map ห้าสิบเอ็ดนะครับ ก็เริ่มแบบเริ่มกวนนิดๆแล้วนะ ต้องปีน ต้องเลือกปีนด้วยนะครับ เบียดกันไปเบียดแล้วมีแม่ชีด้วยเหรอเนี่ย ฮะ <laughs> อีกตัวหนึ่งเอาอะไรมาครอบหัวไม่รู้นะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นแม่ชีนะ เอาไป โอ้ย โอ้ย มันเป็นน้ำแข็งสไลด์ของน้อง รอด้วยจ้ะแม่ชี แม่ชี อ่ะ โอ้ย มีเวลาครับน้องอันนี้ stage ห้าสิบสามนะครับ อ่ะ อันนี้ก็แอบ แอบยากนิดนึงนะ เราต้องแบบฟุบฟับนะ ฟุบฟุบ นี่ ฟุบฟุบ อ่ะ ฟุบฟุบ นี่ อ่ะ โอเค ไออันเนี้ยตอนแรกเต้ก็งงนะน้อง คือเรา เราต้องไป อ่า เขาจะกระโดดดึงๆใช่ไหม เนี่ย แล้วเราต้องไปแบบเหมือนลิฟต์อะ ต้องไปไอ้ล็อกสุดท้ายแล้วมันจะดูดขึ้นไป อ่ะ ค่อยๆกระโดด ค่อยๆกระโดดไปครับ แล้วก็ อ่า นี่รอ รอดูด ให้มันดูดขึ้นมานะ อันนี้ยังไม่ยากเท่าไหร่นะ อ่ะ อันนี้ อันนี้เป็นแบบชิ่ง โอ้ย โอ้ย เนี่ย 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 โอ้ย เกือบ นี่เป็นสไลเดอร์ครับน้องๆ สไลเดอร์ สไลด์ตรงๆมาเลย อ่า เอาละ เริ่มแล้ว ตอนนี้ก็ stage หกสิบแล้วนะน้องๆ เดี๋ยว เดี๋ยวน้องๆลองดูนะ มันจะมีอันที่แบบได้รู้สึกว่ายากเนี่ย อ้าว อันนี้ผ่านด่านอีกแล้ว อันนี้หกสิบเอ็ดนะครับ บอกว่าเริ่มเป็นปกตินะ ปกติแล้วนะ <laughs> อันนี้นะ อันนี้เราวิ่งตรงไม่ได้นะ ต้องหย่อน หย่อนตูดลงไป กระโดดไปทางนู้น อืม เอิบ ถึงบอกว่าแอบยากอ่ะ โอ้ย สไลเดอร์ นู่นนู่นนู่น มีคนอยู่ตรงนู้น ไปเรารีบตาม นี่ โอ้ย กระแทก กระแทก โอ้โห มันเอวเกือบหักนะครับน้องๆ ไปซ้าย เห็นไหม เห็นไหม เริ่มแล้ว น้องๆดูนะว่ามันยากขนาดไหน เห็นปะ เอา เอาไป เนี่ยเราต้องลงตามเขาไปตรงโน้น ชึบ อ่า แล้วก็ขึ้นดีๆ ขึ้นดีๆ โอ้ย เจอเพื่อนเยอะแยะเลยน้องๆ อันนี้ยังไงต่อวะเนี่ย โอ้โห กระโดด เอาแล้ว เอาแล้ว เริ่มยากแล้ว เดี๋ยวดูนะ มันจะยากขึ้นเรื่อยๆ ยากขึ้นเรื่อยๆ ยากจนแบบ ได้แบบ ได้เอาแค่ร้อยชั้นพออ่ะ <laughs> คือมันมีต่อได้นะ แต่ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่นะ เพราะว่ามัน โอ้โห มันมียาก ยากมาก ยากสุดขีด ยากอะไร ยากอะไร อันนี้คือมันตามหลักแล้วอะ คือน้องๆต้องวิ่ง วิ่งตรงไปเลยครับ เออ แต่เต้เออเองอะ ไอเราก็กลัวไง กลัวไปชนไอ้ข้างหน้า มันไม่ชนครับ เพราะมันเป็นวงที่ไปข้างหน้าอยู่แล้ว คือเรียงไปข้างหน้าให้เราเดินไปข้างหน้าสุดอะ เออเนี่ย ทำให้เรากลัว เอาละ เดี๋ยวต้องเลาะไปฝั่งนู้น เอาหัวโขกครับ ห้ามไปโดนไอ้แท่นศิลาจารึกอะไร <laughs> เอาไปตุ๊ก อันเนี้ยก็เดินไป เห็นปะ เพราะมันกระโดดไม่ได้น้องๆ แล้วก็เออหูไม่ถึง เดิน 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 เออเนี่ย ดูเอา ยาก ยาก <laughs> ถึงบอกไง ยากเหมือนกันนะ เห็นแบบเนี้ย ต้อง ต้อง เต้ต้องส่องก่อน เดี๋ยวก็เดินไปทางขวา ขึ้นมา แล้วก็ลงไปอีก ต้องลงไปอีก น้องๆ เห็นไหมนะ เออ แล้วเดินขึ้นมาอีก อืม ผ่าน อ่ะ ต้องดูนู่น เห็นปะ ฮึบ อือหือ เกือบ ฮึบ <laughs> ผมบอกเลยว่ามันแอบยาก ส่องก่อนได้ส่องเราต้องลงไปตรงขอบนั้นน้องๆเห็นปะ นั่นลงไปตรงขอบตรงนั้น อ่า โอ้ยเราก็กลัวเหลือเกิน ค่อยๆก่อนเอ้ย เกือบจะร่วง อ่า โอ้มีคนเยอะแยะเลยนะ อันนี้ต้องเดินไปเลยนะน้องๆนะอย่าให้มันกระเด้งนะครับก็คือเดินเดินตรงไปเลย อย่าให้มันกระโดดดึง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 อย่างเงี้ยมันจะมันไปไม่ถึงคือเราต้องเดินไปเลย เอาละอันนี้อะไรวะเนี่ย รูเข้าไปในรูโอ้โหแล้วตัวเต้เริ่มเทิมเลย ไป เดินไป เดินไป โอ้โหไอ้แท่นศิลานี่ น้องว่าต้องเดินดีๆหน่อย โอ้ยไอเราก็รีบเบียดเกินไปหน่อยนะ ตอนนี้ก็เจ็ดสิบสี่แล้วครับน้องๆก็แต่เจ็ดสิบสี่เขาก็เริ่มเริ่มเคี่ยวแล้วแหละเพราะอันนี้อันนี้ปกติมั้งใช่ไหม บอกปกติปกติไงวะเนี่ย นี่นี่ดูนะต้องเดินไปตรงนู้นน้องๆน้องๆเห็นไอ้ไอ้ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมไหม มันจะเกาะได้ แน่ อืม ค่อยๆเลาะไป อ่า เออเลาะไปทางนู้นนะ น้องๆเห็นไอ้ตุ่มเล็กๆว่าน่ะไอ้ตุ่ม <laughs> เราเราเราต้องเดินไปตรงไอ้ตุ่มเล็กๆนะอือหือเห็นปะ คือแบบต้องเดินไปตุ่มเล็กๆแล้วเราก็เดินต่อไปเลยอ่ะแล้วมันจะปีนขึ้นได้ บอกแล้วว่าเห็นอย่างเงี้ยมันแอบยากนะ ดู เอา อีตุ่มเล็กๆนั่นน่ะเห็นอีตุ่มเล็กๆไหม ไป เออรอดแล้ว อย่าล่วงนะอย่าเพิ่งล่วงนะ อีตุ่มเล็กๆไม่อยากจะไปยืนแล้วนะ เจ็ดสิบห้าแล้วครับอ๋อเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบหก อืม อ้าวงงดิ เต้ก็งง อ่า มันจะต้องกระโดดอ้อมตึกขึ้นไปแล้วก็ลงไปตรงนู้นเนี่ยห้ามห้ามโดนไอ้แท่นศิลาจารึก อ่า ไปเลย ไอ้ตรงนี้ก็เอาแล้วน้องๆเต้เลยบอกแอบแอบยาก อีอีตัวเนี้ย คือเราจะต้องกระโดดขึ้นไป แล้วกระโดดสั้นมากอะ เนี่ยค่อยๆไป นี่แหละอีตัวนี้แหละที่เด็ดมันคือตัวนี้น้องๆนี่เราต้องเข้าไปในไอ้ตรงรูตรงนั้นเห็นป่ะไอ้รูกระจกอะ เอาหนึ่งสองสามไปแล้วเว้ย เดี๋ยวต้องไปกระโดดขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งอะคิดดูอะ อ่ะดูเอา แค่นี้ก็ <laughs> ยากแล้ว <laughs> นี่คือปกตินะเนี่ย แล้วดูไม่เจอคนเลยอะตอนเนี้ย คนไปไหนหมดแล้วไม่รู้ เอ้ย โอ้โห มันต้องเดินกลับมาข้างหลังก่อนอะเอามาแล้ว แม่ชี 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 แม่ <laughs> ชีล่วงไปแล้ว เอ้า ยังไงของเต้วะเนี่ย รั่วไปหมดเลยเจอแม่ชีน่ะ ไปลูก โดด เฮ้ย เราแม่ชีไปแล้วอะ โอ้ย เราโดนแซงแล้วอ่ะเนี่ย ทางเกมเขาก็พยายามจะขายข้ามให้เต้นะครับ เต้ก็ไม่ข้ามนะ <laughs> ไม่ข้าม เดี๋ยวทรหดอดทนนะ ไปลูก เอือบ เออ เออ เป็นไงผ่านแล้วเว้ย โอ้ย อันนี้ยังง่ายอยู่ไม่เป็นไร ตรงพับ ตรงพับ เจ็ดสิบเก้า โอ้ย เนี่ยเราต้อง ต้องเกาะไอ้ตรงนั้นให้ได้น้องๆ อึ๊ก อื้อ เกือบ เกือบ อ้าว มันต้องมีอะไรเขกหัวเรา อ๋อ มันมีแท่นศิลา คือเราเกาะเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องวืดแล้วเบรก เบรกไม่ทันว่ะ ปื๊ด อ๋อ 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 โอเค เบรก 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 เอ้ย เอ้า แผ่นศิลา <laughs> ปะโถ ไอเราก็รู้ว่าขึ้นลิฟต์ อ่ะ โอเค คือเราก็จะต้องขึ้นขึ้นลงลงนะครับน้อง คือสลับ เขาจะมีบอกละ อัน เอาไปไปไปลงลง เออ เออ ติด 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 โอ้ย ติด ติด ขึ้นต่อ ขึ้น ขึ้น เอาลง อ๋อ แล้วผ่านเฉยเลย อ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย สเต็ปแปดสิบเอ็ด ขึ้นว่าอะไรเนี่ย ปานกลางน้องๆ ปานกลาง โอ้โห แล้วมันเป็นไอ้นี่เว้ยน้องๆ เป็นน้ำแข็งลื่นๆอ่ะ พอเรากระแทกแล้วมันมีอยู่ โอ้โห ไม่อยากจะบรรยายใดๆทั้งสิ้น โอ้ย ไหลไหล เห็นป่ะ เห็นป่ะ คือเรา เราชิดกับกำแพงมากไม่ได้ มันกระแทกออกมาครับ ส่วนอันนี้อะไรวะ อย่าไปชนดีที่สุด ถ้าทางเดินมี <laughs> ทางเดินมีน้องๆ อย่าไปยุ่งกับมันนะ น้องๆ อย่าไปโดนกระแทกมันทันที อืม อันนี้ เอาสไลเดอร์ เฮ้ย เฮ้ย แท่นศิลา แท่นศิลา โอ้ย อ๋อ เดี๋ยวเราต้องไปฟุบเมื่อกี้เลย ฟุบซ้ายอ่ะ เอา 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 ติดตัวอ้วนไปครับ เอา โอ้ย เกือบ เห็นป่ะน้องๆ ใครว่าง่ายอ่ะ ไม่ง่ายนะ เอาจริงๆแล้วใครที่เต้บอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเต้เครียดแต่เครียดจริงนะเว้ย <laughs> คือมันผ่านยากจริงๆนะครับน้องๆ อันนี้เห็นอะไรข้างล่าง ถูกมาก ยังไงต่อวะเนี่ย ล้อขอบไปก่อน ล้อขอบ ใช่ไหม ล้อขอบ อืม เกือบ ต้องเดินไปเลยแหละ โดดอีกแล้ว อันนี้ยังไงอ่ะ ต้องไปทางนู้นเหรอ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ต้องกระแทกอันนี้แน่เลย เออ เอาอีกแล้ว หลังแทบหักเลยนะ กระแทกขนาดนี้ เออ ต้องเบรก โอ้ย มันไหลแรงนะน้องๆ โอ้ย จะรอดไหมวะตรงนี้ เออ อือหือ ยังไงวะเนี่ย เออ เดินเป็น slow motion เดินแบบพระเอก เดินแบบพระเอก ต้องใจเย็นนะน้องๆ ไอ้ด่านนี้ใจเย็นนิด <laughs> อย่ารีบ อย่ารีบ โอ้โห เดินแบบพระเอกครับ slow motion อ่ะไป ผ่านละ อ่ะ อันนี้ล่ะ อะไรวะเนี่ย อืม ไปไม่ได้ ติด ติด อืม ติด ไปไม่ได้ ต้องล้อขอบเหรอ ล้อ ล้อขอบ ล้อ ล้อขอบได้ไหม ไม่ได้ ได้ไหม โอ้ โอ้ อ้าว เอาล้อขอบได้แล้ว เสือกตันนี่น้องๆ โถ่เอ้ย ไปไม่ได้ ติด โอ้ย แสดงว่าให้ล้อขอบซ้ายกันเราไปซ้ายน้องๆ ถ้าตรงกลางไปไม่ได้ก็ เอาเฮ้ย ขอบซ้ายมันยาวเว้ย เออเออเอา เอากระดึบ แล้วมันเป็นไอ้นี่ด้วยนะ เป็นสไลเดอร์นะ แต่ก็ค่อยๆ อืม โอ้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  อย่า อย่าอย่างงี้สิ อย่ากระแทกอย่างงี้สิ เอาผ่านเฉยน้องๆ อะไรครับเนี่ย แปดสิบแปดแล้วนะ เจ๊ขอแค่ร้อยเดียวพอนะ ไม่ไหวละ จริงๆเครียดนะเนี่ย อ้าว ไงต่อวะเนี่ย กระโดดฆ่าตัวตายเหรอ คือไงวะเนี่ย อ๋อ มีชั้นบน อ๋อ นี่ไง นี่ไง อ๋อ ต้องกระโดดไอ้ตรงแท่นนี่ครับน้องๆ ไป บึ้ง ตึง ตึง ดึง ตึง เอา เอาไปโทษกระโดดทำไมเนี่ย โอ้ย มีมาล้อหลอกอย่างนี้ด้วยนะ เอาแล้วน้องๆ นี่แหละ อีตัวนี้แหละ นี่มันเมื่อกี้เต้เห็นมันล่วงอยู่หลายรอบแล้วนะ คือเราจะต้องเดินสุด อื้อ เกี่ยวไม่ติดนะ อ้าวเฮ้ยไปผ่านแล้วอะไอ้คนเมื่อกี้เนี้ย เอาไงเอาสุดเลยออกกำลังสุดสุดท้ายโอ้โหได้ขั้นสุดท้ายพอดีเอ้ามันล่วงไปเมื่อกี้ ได้เห็นนะ ได้เห็นเขาล่วงไปเมื่อกี้นะ โอ้โห นี่คือกระโดดแล้วใช่ไหม คือมันต้องเดินไปเลยอ่ะเต้ว่านะชึบเออจริงๆครับ น้องๆน้องต้องเดินไปเลยนะน้องๆอย่าให้กระโดดเด้งกระเด้งนะคือเดินไปเลยครับเดินผ่านไปปกติโอ้โหไอ้นี่ไอ้ ยังไงครับเนี่ย เอาวะเฮ้ยจะ โอ้ย ซ้ายขวาซ้าย <laughs> ถึงบอกว่าเครียดเลยเนี่ยซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายขวาเอาปะผ่านน้องๆเออได้ฟุกขนาดไหนเออเอา ค่อยๆไปไปก่อนแล้วนะจ๊ะไม่รอแล้วนะ ทำเวลาก่อนโอ้โหคลิปนี้ก็โคตรนานเลย อีกแค่เจ็ดชั้นแล้วกันนะได้ขอแค่ร้อยเดียวพอน้องๆไม่ไหวละหัวจะปวดละอะไรวะเนี่ยอะไรอีกแล้วเนี่ยเอา โอ้โหคือเราต้องไป อ้าวมันไปไปทางนี้ไม่ได้เพราะแผ่นศิลาแผ่นเบิ่มเลยอ่ะคือต้องลอยลอยแต่ว่าลอยไปทางซ้ายแน่นอน ลอยไปทางซ้าย อ่าอ่าใช่แล้ว เมื่อกี้เราลอยซ้ายแล้วเราไปขวา ซ้ายเราไปขวาแล้วซ้าย อะไรวะ ซ้ายโอ้ยขอโทษนะน้องๆที่พูดครับ <laughs> บางทีแต่ก็หงุดหงิดนะเออมันจะมันจะแก้เครียดหรือมันจะทำให้เครียดก็ไม่รู้นะอันนี้นะ เอาเฮ้ยผ่านผ่าน <laughs> ได้ผ่านแล้วนะตอนนี้ก็อีกห้าด่านน้องๆเอาใจช่วยด้วยหน่อยละกัน โอ้โหเห็นว่าดูเอา น้องๆดูเอานะ ต้องเดินตรงขอบตรงนี้ แล้วก็เดินไป เดินไปอีก อืม เกือบเกือบล่วงอ่ะ save ตรงนี้ก่อน ใช่ไหม save แต่เพราะมีลูกศรสีเขียวเอา save แล้วเก้าสิบหกแล้วเว้ยเหลืออีกแค่สี่ด่าน โอ้ยได้จะ พอแล้วละปล่อยละ ให้น้องๆเก่งๆไปต่อเถอะเต้ไม่ไหวแล้วครับ ไอ้ ตึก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  ตึกตึก กระโดดเหรอ โอ้โห เอาอีกแล้วอันนี้เก้าสิบเจ็ดนะ บอกเลยว่ายากมาก เด้งไปตรงนี้ก่อน แล้วก็เด้งไปตรงนู้นอีก นี่แหละอีตรงนี้แหละมันไม่ถึงตรงนี้เว้ยน้องๆเอาไปก่อนเลย เอาเฮ้ยมันผ่านเว้ย เอายังไงวะเนี่ยเต้ เต้ยังไงวะ ถึงไหมไม่ถึงอ่ะ โอ้ยมันไปแล้วเอาเออเอาเอาเฮ้ยแล้วมันมันกลับมา มันไปล่วงตรงไหนอะดิ กระโดดผ่านไปแล้วแล้วมาล่วงมา <laughs> เอาฮึบเอาเฮ้ยได้ผ่านเฮ้ย โอ้ยรอด โอ้ย อะไรอีกวะเนี่ยเอามีเวลาสิบเก้าวิครับน้องๆรีบเดินก่อนเร็ว โอ้ยเดี๋ยวมันจะปิด อืมสบายยังไม่ถึงสิบวิหรอก เอาแล้วแหละอันนี้คืออะไรวะเนี่ย ด่านที่เก้าสิบเก้า เราต้องยังไงวะเนี่ยล้อขอบก่อน ล้อขอบล้อขอบ อ๋อคือตรงนี้เลยเนาะ ใช่ไหม ยังไงวะเนี่ยทำไมมันขึ้นไม่ได้อ่ะ อ้าวมันขึ้นไม่ได้เว้ย มันต้องไปทางโน้นเหรอ ฆ่าตัวตายไปก่อน อืม อะไรครับเนี่ย ไม่ได้ อีตัวนี้มันมีรูไปเหรอ เอามันก็ทางตัน แต่ว่าไปรูเมื่อกี้ของเราอะถูกแล้วน้องอีตรงเนี้ยมันมันหลอกนะ มันเป็นรูทางตันอะ เนี่ยอีตัวเนี้ยเห็นปะมันตันเห็นปะเนี่ยแต่หมุนจอโอเคทางเราอะทางเดิมนั่นแหละถูกแล้ว อืมแต่ก่อนต้องเลาะก่อน นี่ตื้อตื้อตื้ออ่ะนี่ไงเห็นไหม โอ้โห อนาถมากแค่เดินขึ้นตรงนั้นยังเดินขึ้นไม่ได้เลยนะ เก้าสิบเก้าเลยนะ ขอแค่ร้อยเดียวเองพอเลยนะ ขึ้นซ้าย อ่ะโอเค โอ้ยฮะ คืออะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยรูรูนู้นไม่ทันน่ะ ไม่ทันเออเออทันไหมทันไหมไม่ทันอีกแล้ว เอา เออเออโอเค เอาแล้วยังไงต่อเนี่ย ยังไงต่อเอาเลาะเลาะ อ่า เอาร้อยหนึ่งแล้วอะมันยังไม่เป็นพักชั้นอ๋อต้องชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งอ่ะต่อหยวนหยวนน้องๆอ่ะโอเคถึงนะครับเต้ก็ขอบคุณมากเลยเต้ขอพอแค่นี้ก่อนละกันนะครับก็ฝากคลิปนี้ไปด้วยนะครับก็โอบี้แบบกระโดดไม่ได้นะครับก็แอบยากเหมือนกันแล้วเจอกันคลิปใหม่ครับไปละบ๊ายบายครับน้องๆสวัสดีครับ